ทำความรู้จัก 2 มือตบตัวจบสกอร์แคนาดา ที่วอลเลย์บอลหญิงไทยต้องระวังก่อนดวลกันในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกนัดที่ 2 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 15 ของโลก มีคิวพบกับทีมชาติแคนาดาอันดับ 14 ของโลกวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับแคนาดาปีนี้ ถือว่าเปิดตัวมาได้ดีสุดๆ แม้จะแพ้โปแลนด์ 2-3 เซต 25-20 22-25 25-20 23-25 และ 13-15 แต่ก็เป็นการแพ้ที่สู้ได้สูสีสุดๆ โดยมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงแคนาดาที่สาวไทยต้องระวังมีดังนี้ 1. อเล็กซาเกมหมายเลข 9 หัวเสาตัวทีเด็ดของทีมวัย 28 ปี ที่มีส่วนสูง 185 เซนติเมตร มีจุดตบสูงถึง 323 เซนติเมตร และมีจุดบล็อกอยู่ที่ 315 เซนติเมตร โดยในเกมกับโปแลนด์เกมทุบไปคนเดียว 37 คะแนนแบ่งเป็นตบ 36 บล็อก 1 คะแนน ทะยานขึ้นอันดับ 1 ผู้เล่นที่ทำคะแนนมากที่สุดของรายการ 2 ฮิลารีฮาวหมายเลข 14 อีกหนึ่งหัวเสาฟอร์มร้อนแรงวัย 24 ปีที่มีส่วนสูง 186 เซนติเมตร โดยในเกมกับโปแลนด์เธอทำได้มากถึง 15 คะแนนแบ่งเป็นตบ 13 บล็อก 2 เป็นอีกหนึ่งตบสาวแคนาดาที่สาวไทยต้องจัดการให้อยู่หมัด